สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ สามพัน โบกแล้วนะครับใน อี พี นี้จะพาทุกท่านไปตากแดดนะครับท่องเที่ยวเชิงตากแดดในวันนี้ก็แล้วกันนะครับเชิญครับเรามีสมาชิกที่มาร่วมตากแดดกับเรานะครับวันนี้มาร่วมสนุกกันที่ สามพัน โบกครับคุณผู้ชมมือหนึ่งอยู่ สามพัน โบกเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละคันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ
เข้าใจแล้วทำไมต้องสามพันโบก โบกสามพันทียังไม่หายร้อนเลย
โอ้โหนะครับนี่แหละคือรสชาติในการเดินทางครับคุณผู้ชมมีร้อนบ้างมีหนาวบ้างมีหิมะตกบ้างรออีกสามร้อยปีที่นี่หิมะตกแน่นอนครับคุณผู้ชมสามร้อยปีหิมะตกบ่ <laughs> สาวน้องสาวหัวเราะเลยครับนี่นะเป็นพนักงานแจกร่มของเรานะครับนี่น้องคนน่ารักเชิญน้องพลอยครับน้องพลอย
ได้ค่ะ
สาวอุบลได้นี่เนาะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่สาวแบบ
นั่งได้ค่ะ
นี่เจ้าภาพนะครับสาวอุบลน้องพลอยวันนี้จะพาเราท่องเที่ยวเชิงลำบากนะครับ <laughs> วันนี้น้องพลอยแนะนำหน่อย สามพัน โบกนี่เป็นยังไงเดินทางยากไหมเพราะว่าขึ้นรถมากินข้าวอิ่มแล้วพี่ก็หลับเลย
ไม่ค่ะเดินทางไม่ยากเลยค่ะ วิ่งเส้นตะการ
ตะการ
ใช่ค่ะ
อ๋อตะการพืชผล
ตะการพืชผลค่ะ
อ๋อประมาณจักโลสาวป่า
สาวปลาประมาณเก้าสิบกว่าโลค่ะใช่ค่ะ
ประมาณเก้าสิบกว่าโลเนาะอ๋อ
แล้ว
พี่นะเก้าสิบกว่าโลหรือว่าปลาเก้าสิบโล
อ่าคุณพี่หรือเปล่าคะ
<laughs> เฮ้นี่แหละครับ
เกือบเหลวแล้ว
ด้วยความเขาเอื่นมาด้วยความฝ่าวฝ่าวก็เลยลืมอีหยังก็
เป่า
ลืมกระเป๋าบ่ครับ
ลืมถุงหรือเปล่าคะถุงก็ได้หรือเปล่า
โอ้
อ๋อ
ถุงยางชีพ
ถุงยางชีพถุงยางชีพครับเมื่อกี้เศร้าเมื่อกี้ครับกับถ่ายรูปบ่ทันเพิ่นเพราะว่าข้าแต่ไปเข้าห้องน้ำก็เลยถ่ายรูปบ่ทันอย่าลืม
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจุดไฮไลท์นะคะของสามพันโบกนะคะ
เอออย่าลืมตัดรูปอ้ายใส่น้ำเด้อนี่นะครับอันนี้เป็นพนักงานแจกร่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพิงนะคะ
อืมครับ
เด็กหญิงพิยวดีใจหลักค่ะ เป็นมัคคุเทศก์จากโรงเรียนบ้านปุ่งเป้าค่ะ
อืม
วันนี้จะแนะนำอะไรที่
วันนี้จะพาไปไหนครับ
หนูก็จะพาไปเที่ยวชมสามพันโบกค่ะไปจุดไฮไลท์ต่างๆค่ะ
ครับ ครับ
คำว่าโบกหมายความว่าไงคะ
โบกแปลว่าหลุมค่ะ ก็มีประมาณสามพันหลุม
อ๋อ
โอ
ค่ะ
โอเค
้ สามพันหลุม
ใครไม่นับครับ
สามพันหลุม
หรือไม่นับ
ไม่ค่ะ มันมีมากค่ะ
มันมีมาก
อ่า
ใช่
แต่แต่เขาเหมารวมเป็นสามพันเนาะ
มันมีเยอะค่ะ
สามพันหลุมนี่แต่พี่นั่งข้างหน้านี่จองไว้แล้วสองหลุม
พี่คนถามว่าจองไปแล้วสอง
สามพันหลุม
สามพันโบกหนูไปกลับกี่รอบแล้วตั้งแต่เกิดมาสามพันโบกถึงสามพันครั้งไหมครับ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงหลายรอบไหมครับ
หลายรอบ
อ๋อครับที่นี่เขามีเรือบกด้วยเหรอพี่มองเห็นเรือบกเรือบกหนูงงไหม
น้องไปไม่ถูก
สามพันโบกนี่ก็หนึ่งโบกนี่ก็สองโบกสามโบกอะโบกโบกไป
สามพันโบกนะแต่น้ำกัดเซาะค่ะทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ
อ๋อ อ๋อ
กระแสน้ำจากแม่น้ำ
แม่น้ำโขงค่ะ
อ๋อ อันนี้คือแม่น้ำโขงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แปลว่าแม่น้ำโขงเขามีฟัน
<laughs> กัดเซาะเข้ามา
<laughs> กัด
น้องเขาจะโบกแทน
<laughs> น้อง
แล้วขึ้นมาแก๊งนี้แล้ว
น้อง
อ่าหินเนี่ยมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติใช่ไหมพอน้ำมันกัดเซาะมามันก็เลยเป็นหลุม
เออ
ใช่ หินสามพันโบกนะคะเป็นหินหมวดภูพานค่ะ
ครับ
เป็นหินตะกอนค่ะ ทรายปนกรวดค่ะ
อ๋อ อืม
วันปวดอ่าเก่งมาก
อุ้ยอุ้ยข้างหลังก็เป็นสามพันโบกแล้วใช่ไหมครับ
แล้วปกติตรงนี้มันคือมันคือน้ำตั้งแต่ตอนที่เราลงมาหรือว่ามันน้ำมันแค่
ถ้าหน้าน้ำอะค่ะได้นะ
หน้าน้ำคือตรงนี้
อ๋อ
โอ้อันนี้คือน้ำ
คือน้ำหมดเลย
น้ำหมดเลย
เหรอครับ อ๋
เรากำลังเล่นอยู่ในน้
เที่ยวเป็นแค่ฤดูกาล
อ
ก็เป็นน้ำ
อ๋
อืม
เต็มเลย ก็ว่าอยู่มันขับมาตามร่องน้ำเลย
อ
ถ้าหน้าน้ำมันก็คือแม่น้ำดีๆนี่เองนะ
ใช่ใช่ค่ะก็คืออยู่ใต้น้ำ
อื มอ๋อผมรู้แล้ว
ถ้าหน้าน้ำก็อยู่อยู่ได้แค่ตรงนู้นใช่ไหมครับ
อันนี้มันคือหน้าแล้งเหรอหรือ
อ๋อ
ดูได้แค่ข้างบน
ว่า หน้าปกติ
ที่เราลงมา
รู้แล้วแหละทำไมมันถึงกัดเซาะได้ เขามีแม่ แม่น้ำไง
แม่น้ำน้อง
เออ นี่แหละครับ ครับคือบรรยากาศของเรามาท่องเที่ยววันนี้มีไกด์น้อยพามาเดี๋ยวชื่อน้องอะไรนะ
น้ำ
ชื่อพิงค่ะ
น้องน้องพิงน้องพิงอ่ะครับ
หนูคะตอนนี้คือน้ำน้ำลดสุดๆแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะน้ำวน
อืม
น้ำขึ้นเมื่อไหร่ครับน้อง
เดือนไหน
ก็เดือนช่วงหน้าฝนค่ะน้ำก็จะขึ้นช่วงหน้า
อืม
นี่ก็ใกล้แล้วนะ
น้ำจะขึ้นช่วงหน้าฝน
ค่ะ
อ่า
เนี่ยครับคุณผู้ชม
ก็คือเราจะเที่ยวได้
แล้วช่วง
เนี่ยกุมภามีนาเมษา
ช่วงพฤศจิพฤศจิ
โอ้มองเห็น ป้าดพุ่นนะพุ่นนะเห็นละเห็นละพี่น้อง น้ำไหลลุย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 โอ้
จะมาอีกรอบใช่ไหม
ยังไม่มีน้ำ
โอ้ ยังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามก็ยังมี fisherman อยู่นะครับยังมีคนหาปลาอยู่นั่นไง
แต่ว่าตอนแต่ว่าตอนนี้เองแม่น้ำโขงก็ก็แห้งเหมือนกันนะ
แม่
ค่ะตรงนี้ค่อนข้างแรง
เรานะครับเป็น สุภาพสตรีนะครับ นี
แล้วจากแม่น้ำโขง่นี่มันเว้ามาเยอะไหมอ่ะไอ้ตรงสามพันโบก
นี่นี่นี่
มันก็สวยไปอีกแบบนะเจอ
คล่องแล้วนะครับคล่องแล้ว
อ๋ออ๋อแต่ตรงนี้ก็คือเป็นแม่น้ำ
คล่องแล้ว อุ้ยอุ้ยคันเรา
เส้นของแม่น้ำโขงเขาอยู่แล้วใช่ไหม
น้ำ ใช่ค่ะ
ลาวอ๋อ
โอ้โห คันเรานี่ต้องพามาตรงนี้
เป็นเส้นของแม่น้ำโขงปกตามปกตินะ
อ๋อนะไปถ่ายรูปกลางแจ้ง
โอ
พี่นึก้ว่ามันเว้าเข้ามาลาว
ขับขับโคตรยากเลย โยก
โอ้โห เนี่ยครับคุณผู้ชมสวยมากเลย
ไม่รู้เหลี่ยมไม่รู้เจ๊งอ่ะอ่า
ใช่ขับยาก
โอ้โห
ก็แสดงว่าเวลามันแห้งมากเนี่ยก็
เออ ครับคุณผู้ชม
ไม่มีน้ำเลยเรือไปไม่
สามพันโบกเนี่ย ถ้าจะให้สนุกและสวยต้องมาเที่ยวตอนเที่ยงอย่างวันนี้นะครับ
อืมอืมอืม
หน้าเยิ้มหมดแล้ว
นี่ครับ คือ บ้านเราเนี่ยเที่ยวได้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะตก เราก็สามารถจะเดินทางมาได้ แต่ความจริงสวยจริงๆมากครับ ป๊าด น้ำโขงไหลเอื่อยๆ โอ้ ครับ นี่
เหลือกี่จุดน่ะ
โอ้
จุดเดียวค่ะ ลงรถแล้วก็ไปจุดไฮไลท์แต่ว่าใน
โอ้
ได้
เนี่ยสวยครับคุณผู้ชม
เรามาแค่เรามาแค่เก็บรูปแหละ
ที่จริงสามารถนั่งเรือชมรอบในร่องไก่ได้ค่ะ
ป๊าดงามแท้ อุ้ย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 
แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะมากันช่วงแบบสมมติห้าโมงเย็น
อ่า
หมวกอยู่ในกระเป๋า
เราจะได้นั่งเรือนี่ไหมครับ
หรือเช้า
ไม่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 
ไม่ได้นั่งเนาะ
มากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ตอนเย็น
ก็มานั่งแบบว่า
้
เดี๋ยวมีมีมีซิกแพคแล้วนะ
ปึ๊บ
ชิ ไม่เช้าเลยก็เย็นเลยนะ
มีซิกแพคข้างในไม่เห็นหรอก
เลี่ยงแดดนิดนึง
เห็นไหมเห็นมันจะกรีดการ์ดไม่ได้
แต่นี้ก็ถือว่าน้ำ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ก็เยอะเยอะแต่ถ้า มันเหมือนว่าช่วงนี้ที่จีนที่ทำ
อ๋อไม่ปล่อยน้ำ
ก็เลยมีมี
นี่คุณผู้ชมสวยจัง
มา
เอารถ
ตอนที่รถเขาไต่หินไปนะครับ
ยิ่งกว่าเที่ยวดอยเหรอ เวียน
ไอ้ตรงโบกนี่มันถ้าช่วงหน้าแล้งอะครับเรือมันสามารถขับผ่านขึ้นไปได้
มันจะพ้นแล้วนะ
เขาจะ ตามร่องน้ำที่ที่เรือสามารถผ่านได้ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถ้าถ้าบางจุดแห้งรถ
เนี่ยครับเห็นสองโบกแล้วนี่คุณผู้ชมนี่สองโบกแล้วนี่
มันจะมีแกรนด์แคนยอนนะพี่นะ
นี่
มันจะมีร่องน้ำลึกของมัน
โอ
ใช่
ใช่
้
ค่ะใช่ที่แบบถ่ายรูป
ไหมอ่า
แต่ถ้าไปล่องเรืออิสลาม
แล้วเหมือนแกรนด์แคนยอน
โอ
แล้วหมดอะไรถ้าไปชำนาญก็อันตราย
บางทีเรือ้ก็ได้แต่น่าช่วงนี้แห้งมากจนเรือน่าจะเข้าไม่ได้แล้ว
มีคน ใบพัดไปหมด
โอ้ครับ แค่นั่งรถนี่ผมก็ฟินแล้วครับคุณผู้ชม
ไปเที่ยวเช้าก็
แล้วตอนนี้เรือมันยังไปได้ต่อเนื่องไหม
นี่คืออีพีที่หนึ่งสามพันโบกครับคุณผู้ชม
ได้ค่ะได้ค่ะถ้าเป็น
มันก็น่าจะโอเค
เนี่ยเรามาตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะครับวันนี้
ร่องปกติ ปกติถ้าถ้าเต็มมันก็จะมีซอกแซกร่อง
กางเต็นท์นอน
อ่า
จุดถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะเขาจะพาเราไป
นี่ นี่โอ
ไหวอ่ะ
้
ตรงนี้เหมือนเป็นน้ำพุ
หน้าหนาวเชียงใหม่
ข้างคือด้วยความที่ข้างล่างมันเป็นหินแบบเนี้ยค่ะ
โอ้
อ่า
มีรูมีแก่ง
สวยๆครับสนุกสนาน
เราไม่ไปเราไม่ไปข้างบนงี้
นี่
และแล้วแต่มึงจะเลยไปเลย
เดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้วครับ
ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
ซึ่งบางที่น้ำท่วมข้างล่างจะเป็นทรายแต่ที่เนี่ย
นี่ทำไมลืมเราเอาหมวก
ตอนนี้เพื่อนเราก็
ในกระเป๋า
เออแต่ก่อนเข้าใจ
ทยอยลงรถแล้วครับ
เข้าใจว่าคำว่าโบกเนี่ยมันคือเข้าใจว่าโบกมืออะไรแบบเนี้ยนะ
เราก็ไม่รู้ว่าต้อง ถ่ายแต่อะไร
ค่ะ
เออก็เพิ่งรู้จาก
มันคืออันเดียวกับธรณีโบก
ว่าเป็นโบกมัน
ธรณีโบก
โบกเป็นภาษาอีสานครับจังโบกงัวโบกควายยังสิครับ
ก็คือเป็นหลุม
เป็นหลุมใช่ครับ บุ้ยผมครั้งแรกที่ผมได้มาเที่ยว
แล้วฝั่งฝั่งประเทศลาวนี่เขาเป็นนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไหมแบบว่าคนลาวก็มาเที่ยว
แล้วสนุกสนาน adventure แบบนี้ ว้า เคยมาไหมครับเพื่อนๆ
แล้วเขาจะมา
ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาถือว่าเป็นเป็นธรรมดาสำหรับเขานะ
ครั้งแรก
ใช่แต่มันจะมีอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยชนหินชนหินชนหินโอ้โหโชเฟอร์เรามีเบรกครับ นี่ ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วครับ เดี๋ยวไกด์ตัวนี้หน่อยอี
ดูแลพี่ๆด้วยนะ
โอ้ นี่ครับ เพื่อนๆเราเตรียมพร้อมมากเลยนะครับในการเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ
น้องชื่ออะไรนะ
ตากแดดตากแดดนี่ไม่ได้นะโอ้แม่บ่นเลย
นี่คือ สามพัน โบกนะครับเรา ได้เดินทางมาถึงแล้วครับตอนนี้ เนี่ยรถก็ติดติด สามพัน โบกเฮ้ยเราจำเบอร์รถได้หรือเปล่าครับเมื่อกี้ว่าเราขึ้นเบอร์ไหน เบอร์ห้าโอเค เราขึ้นรถเบอร์ห้าครับ เบอร์ห้า
นะคะเลือกดูก่อนก็ได้ครับ
นี่ครับ เนี่ยครับผมเจอนักการขายแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวน้องเขาขายร่ม มีร่มให้เช่าด้วย
ไม่เช่านะคะคันละสิบบาทครับคันเล็กสิบบาทคันใหญ่ยี่สิบบาทนะครับ ขึ้นไปด้านบนแดดร้อนนะคะเพราะว่าเราเที่ยวกลางแจ้งครับการแสง
โอ้
ยู วี นะคะเลือกดูก่อนก็ได้ครับ
โอ้
ถือร่มไปด้วยก็ได้นะคะเราจะไม่ร้อนครับ
อืมถือร่มไปด้วยนะครับจะได้ไม่ร้อน
ครับ
อืม ครับ
ไม่เช่านะครับคันละสิบบาทครับคันละ
ร่ม มันไม่เช่าแล้วอันนี้มันเที่ยงแล้ว <laughs> อะไรสิบบาทบ่ครับ
ครับ
โอ้เอากลับบ้านด้วยได้ไหม
ไม่ครับไม่เช่า
อ๋อให้เช่าให้สายไม่ได้ให้บ่ายไม่ได้ ให้เช่าอย่างเดียว โอ้ ไปแล้วครับ นี่โอ้ยพี่น้อง เสียง นี่แหละบรรยากาศของการมาเที่ยวสามพันโบก
ร้านนู้นร้านนู้นเอามาร้านนี้เลยค่ะขอหน่อยอันนึง อ้าวฝากทักด้วยนะ
เอาขายหน่อยขายหน่อย
มะพร้าวสดมะพร้าวปั้นนมสดค่ะโค้กเป๊ปซี่สไปซ์สปอนเซอร์ก็มีนะคะโค้กใส่แก้วเย็นๆก็มีค่ะมะพร้าวน้ำหอมแช่เย็นลูกละสามสิบบาทนะคะสาวใส่แก้วขูดนะให้ได้ค่ะเลือกดูก่อนก็ได้นะคะ
หนูมาจากสุพรรณเหรอคะ <laughs> หนูมาจากสุพรรณหรือมาจากอุบลคะ
มา
แล้วถ้าฝรั่งมาล่ะคะ
อุบล
อุบลเหรอคะ
ถ้าชาวต่างชาติมาล่ะคะ
ถ้าเจ้าชาติมาเรียกว่ามะพร้าวเรียกว่ายังไงลูก
โคโคนัทค่ะ
ฝรั่งมาหนูจะเรียกอะไรคะ
โคโคนัท
เอาฝรั่งก็เรียกเรียกสีดาสิคะ <laughs>
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะป่านนะเชิญใหม่ค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ
โยโย่ <laughs> โยโย่น้ำมะพร้าวนมสดโยโย่ นี่แหละครับคือสีสันของ สามพันโบกครับ สามพันโบกนี่คือสีสันของสามพันโบกครับก่อนที่จะถึงสามพันโบกเราก็นั่งโบกกันก่อนนะครับเนี่ย
นี่เขานั่งรอเนี่ยนะร้านก็ได้ค่ะ
ครับอันนี้ขายยังครับ
เขาเลย ขายลูกชิ้นหนึ่งค่ะไม่ละห้าบาท
ปาดไม่น่าขนาดเอารถ ขี่มายังขายหาบาทที่เก่า
<laughs> ขาย
คือใจดีเถอะ
ขายพ่อให้ลูกค้าได้กินค่ะบ่ได้ขายเอากำไรหลายค่ะ
โอ้
พ่ออยู่ได้ค่ะ
ขายพ่อให้ลูกค้าได้กิน
มาได้ยี่สิบแล้ว
ฮะ
เนี่ยขายให้คนสวยๆต้องมายี่สิบ
อ๋อ
ครับ
จะสิขายได้บ่ได้เนาะ กะลิโตนเพิ่นคือกันค่ะเพิ่นมาก็ได้
เนาะ อืมนี่ครับ
มีโค้กมีแดงโซดามะพร้าวสดค่ะ
ปาด
สด ตัวนึงก็เป็นปลามะพร้าวปั่นนมสดนะคะ
สุดยอดเลย ร้านร้านเอื้อยยังนี่ร้านแม่ยัง
ร้านพี่นุชจรีค่ะ
ร้านพี่นุจรีเนาะโอ้เห็นเห็นคลิปแล้วก็
ค่ะ
เตรงมาอย่างเดียวเลยร้านพี่นุจรีนะครับขับรถออกมาจากเมืองอุบลเลยเพื่อที่จะมาซื้อลูกชิ้นไม้ละห้าบาทที่นี่นะครับ
มะพร้าวปั่นนมสดด้านนู้นนะคะ ก็มีนะ
โอ้เจ้าของเดียวกันป่ะครับ
ค่ะร้านลูกสาวค่ะ
โอ้อันนี้ร้านลูกสาว
อันนั้นปั่นนมสดค่ะ
อันนี้มะพร้าวปั่นเดี๋ยวกลับมาขากลับมาก่อนครับนี่ นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศของ
มึงได้กระไดเด้อ
ถ้าอยู่กันอย่างนี้นะคะชาวบ้านเราค่ะ
อ๋อ อืมคนนี้จำได้เหรอครับ บาท อืม
พี่เขาเป็นนั่นมางวดก่อนไง
นี่
มะพร้าวสดๆนะคะ
มะพร้าวสดๆพี่น้องเอ้ย
มะพร้าวน้ำหอมก็มีนะคะลูกละสามสิบบาทนะคะ นั่งได้นะคะนั่งฟรีค่ะทานน้ำมะพร้าวไหมคะ
นี่มะพร้าวน้ำหอม ขากลับก่อน บู๊ยขายเก่งกัน
ก็ได้นะคะ
<laughs> เก่งอีหลี
แดงมะนาวโซดาเขียวมะนาวโซดา
ถามเนี่ยถามเนี่ยท่องจักมือนี่
ทุกวันครับ
ท่องโดนบ่
ทุกวัน
ท่องโดนบ่น้องล่ะ
วันค่ะ
แดงมะนาวโซดาก็มีค่ะน้ำมะพร้าวก็มีค่ะน้ำโค้กก็มีค่ะนี่น่ารักน่ารักครับครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศของ สามพันโบกตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลัง ย่างออกไป สัมผัสบรรยากาศนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปกินน้ำมะพร้าวก่อนก่อนที่จะเดินไปที่ สามพันโบกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อน้ำมะพร้าวปั่นกัน มีอยู่บ่ครับ เอาจะแก้วบ่
มีน้ำแข็งใสด้วย
น้ำแข็งใสก็มี
นั่งได้นั่งฟรีค่ะนั่งฟรีนอนฟรีนะ
นั่งได้นั่งฟรีนอนฟรีนะครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ผมสนใจ
ยินดีต้อนรับเข้าสามพันโบก
น้ำมะพร้าวปั่นนะครับ ผมสนใจน้ำมะพร้าวปั่นเนี่ย เอาแก้วนึงในว่าน้ำมะพร้าวปั่น
ยังไม่ทันเดินเลย
แบบซื้อซื้อมะพร้าวนี่ปั่นให้เป็นลูกเลยได้ไหม คิดราคาต่างหากได้ไหม
ปั่นเป็นลูกมันมันแบบว่ามันจะเกินนะพี่
มันจะเกินถ้วยบ่
มัน ใช่ค่ะเดี๋ยวจะใส่แก้วใหญ่ให้ก็ได้
โอ้ ได้ได้ได้นี่สิสั่งมะพร้าวปั่น เดี๋ยวสิกินมะพร้าวปั่นก่อนเดี๋ยวมาฟังมาเบิ่งกันต่อครับใน อี พี นี้ที่เรียกว่า สามพัน โบกท่องเที่ยวยังไงให้สนุกพี่น้อง นะครับคุณผู้ชมผมสั่งแบบตางมูครับพี่น้องครับให้เพื่อนคิดเงินไปเลยว่าผมอยากสั่งบักพร้าวนี่ปั่นเนี่ย หนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง อี พี หน้าครับ